นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย อย่างวันนี้เป็นต้น พวกท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้เข้ามา มีเจตนาวิรัตจะมาแสวงหาบุญกุศลที่จะเกื้อกูลหัวใจของเราให้ บริสุทธิ์บริ สบาย มันก็สมกับกันกับว่า เราได้ตั้งใจบำเพ็ญละความชั่ว ละกิจการบ้านเรือนของเราทุกๆประเภทเข้ามาบำเพ็ญ รักษาศีลห้าศีลแปด แล้วก็บำเพ็ญทำใจให้สงบตัวนั้น อันแนวทางอันนี้ มันเป็นแนวทางอันที่จะให้เกิดความสงบ เพราะเรามองดูในโลก ยิ่งทุกวันนี้ผู้คนมากเข้าเท่าไรความวุ่นวายทั้งรถทั้งรา ทั้งจะไปไหนมาไหนก็เต็มไปด้วยความขัดข้องวุ่นวายนานาประการ แต่ทีนี้สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งภายนอก ส่วนใจของเรานี่สิไม่ค่อยมีคนดูแลรักษา ไม่ค่อยมีคนปฏิบัติ ปล่อยให้ตามยถากรรม ศีลก็ไม่มี สมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มี มีนักแกงเหล้ามีนักแกงสุรานักแกงเที่ยวกลางคืนอย่างนี้ มีแต่สิ่งหายนะเข้ามาประจำใจของเราทุกๆคน และความเดือดร้อนวุ่นวาย โลกมันไม่วุ่นวาย มนุษย์เรานี่เป็นผู้ที่ทำให้มันเกิดความวุ่นวายขึ้นมาเพราะเกิดจากมนุษย์ ปล้นฆ่าฟันรันแทงก็เกิดจากมนุษย์ไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นมาฆ่ากันได้เพราะเกิดจากหัวใจมนุษย์เราเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้พวกเรามาสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นมีกับตนของตน ก็ได้พารักษาศีลเจริญภาวนา การเจริญภาวนานี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่า ใจนั้น เราไม่เคยดูแลไม่เคยรักษา เหมือนอย่างบ้านที่มันสกปรกโสมม เปื้อนไปด้วยฝุ่นละออง ทุกประการไม่เคยเช็ดไม่เคยถูเลยเพราะฉะนั้นการที่จะขัดเกลาให้สะอาด หมดจดลงไปนั้นก็ต้องใช้เวลาเป็นหลายๆชั่วโมงหรือเป็นเวลาหลายๆวันอย่างนี้ ใจเราก็เหมือนกันจะเข้ามารักษาศีล 5แล้วก็ทำสมาธิไม่ใช่วันสองวันจะทำได้ทันที อย่างนั้นก็ต้องมีความอุตสาหะวิริยะ มีขันติภาคเพียรให้แข็งแรง อย่างนั้นจึงจะเกิดสมาธิได้ ถ้าเราทำเลาะเลาะแหละแหละ มันก็ไม่ได้สักอย่างเหมือนอย่างที่เราจะเช็ดบ้านเช็ดเรือนก็เหมือนกัน ถูนู่นถูนี่ดีแล้ว มันก็ไม่เรียบร้อย ความสะอาดหมดจดก็ไม่เกิดขึ้น หัวใจของมนุษย์ยิ่งเป็นสิ่งที่บาปลำบาก บาปยาก เพราะฉะนั้นอย่างครูบาอาจารย์สอนท่านพ่อสอนมาเนี่ยเป็นเวลาตั้งหลายสิบปีมาอยู่ที่วัดอโศการามนี่ ตั้งแต่2,000ยังไม่ 2,400 กว่า98มั้ง จนกระทั่งมามรณภาพลงไป 2,502 ก็เป็นเวลาหลายปีอยู่ มามองดูพวกอุบาสกอุบาสิกา ก็อย่าไปว่าเถอะเพราะเป็นผู้ครองเรือนมันเป็นสิ่งที่ยาก การที่จะมาทำสมาธิเจริญกรรมฐานให้ได้เกิดสมาธิปัญญาจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยาก แม้แต่พระเราก็ยังหายากเป็นอย่างนั้น ความไม่เด็ดเดี่ยวความไม่เอาจริงเอาจัง มันก็เป็นสิ่งที่ยาก สิ่งอันใดที่ทำลงไปแล้วก็ต้องให้มีความเด็ดเดี่ยวความจริงจัง เพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ หนึ่งแต่พูดกันมันสิ่งที่พูดยาก เพราะบางคนอ้างอันตลับตำราแต่หัวใจไม่เป็น บางคนมันทำได้หัวใจ มันไม่มีตำราอย่างนี้ก็มีต่างกัน เพราะฉะนั้นพูดกันมันเป็นสิ่งที่พูดบางที่บางสิ่งบางอย่างมันก็ขัดหูกัน บางทีก็จะวางมวยกันก็มีคฤหัสถ์มันเป็นงั้น เพราะฉะนั้นการทำใจ เราก็ต้องดูเราเอง ครูบาอาจารย์จะสอนจากขนาดไหน ถ้าเราไม่มีความเข้มแข็งไม่มีความเด็ดเดี่ยวแล้ว มันก็สมาธิก็จะไม่เกิดขึ้น สมาธิทำอย่างไร อย่างครูบาอาจารย์ท่านก็สอนให้บริกรรมพุทโธอย่างนี้เป็นต้น อย่างครูบาอาจารย์มั่นเนี่ย ให้บริกรรมพุทโธนะตัวสำคัญ แล้วก็มี บางหมู่บางคณะ ก็เอาอนาปาเข้ามา ไม่ว่าเขามันก็จะขัดกันนะ เพราะฉะนั้น สิ่งอันใดที่เราทำไปประมาณสัก15 วันหรือ7 วัน เราก็ต้องสังเกตเราทำอนาปา มา3 ปี7 ปี10 ปีเป็นยังไงทำสมาธิ ทำพุทโธ 10 ปี 5 ปีเป็นอย่างไรมันต่างกันขนาดไหนก็ต้องมาชั่งดู นี่ นะแล้วอันใดที่เกิดประโยชน์ อันใดทำให้ใจสงบ อันใดทำให้เกิดความรู้ความฉลาดตัวนี้ต้องเอามาชั่งดู ความเจริญของใจดับกิเลสได้ขนาดไหนนี่ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติพุทธศาสนานี่มีหลักการ จะต้องทำใจให้เกิดความสงบตัวนั้น นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใจไม่สงบแล้วไปคิดอันใดมันก็ไม่ได้จะแจ้ง เหมือนอย่างบุคคลที่เปรียบเหมือนอย่างบุคคลผู้ถูเรือน มีผ้าผืนหนึ่งแต่ตั้งใจถูทุกแผ่นกระดานไม่มีข้ามเลย ทุกร่องทุกระเบียดนิ้ว ถูอย่างนั้น จนกระทั่งบ้านเรือนหลังนั้นเสร็จ บ้านนั้นก็ต้องสะอาด แต่มีบางคนเช็ดแล้วข้ามไป2 แผ่น3 แผ่น บางที5 แผ่น6 แผ่น เดี๋ยวเดียวเสร็จ บ้านจะสะอาดไหมมันก็ไม่สะอาดมันต่างกันเนี่ย เพราะฉะนั้นการทำใจเนี่ยก็เหมือนกัน สิ่งอันใดถ้าเราลองทำดูแม้จะบริกรรมพุทโธก็เหมือนกันหรือจะทำอนาปาอย่างนี้อันใดที่เกิดผลดีต่างกันอย่างไรก็ต้องเอามาชั่งดู เราทำมาตั้ง2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปี ก็ยังเก่าเท่ายังเก่าอยู่มันก็ต้องคิดเปลี่ยนแปลงเหมือนอย่างบุคคลที่หาเงิน หาท่านี้ไม่ได้ก็ต้องไปหาท่าอื่น หาท่าอื่นมันรวยขึ้นมาอย่างนี้มันก็ต้องเอาอย่างอื่นจะเอาแต่ท่าเดียวก็จนตายไม่มีข้าวจะกินนี่เป็นงั้น เพราะฉะนั้นการภาวนาก็เหมือนกัน เราก็จำเป็นจะต้องชั่งใจ เราเข้ามาอยู่วัด10 วัน 3 วัน 7 วันหรือเดือน 3 เดือนอย่างนี้เราภาวนาแล้ว มันเกิดความสงบ ขนาดไหน ใจ อยู่ได้เป็นเวลานานเท่าไหร่10 นาที 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง หรือ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงมันสงบได้ โดยไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งในขณะนั้น อย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นสมาธิใจเป็นสมาธิ2 ชั่วโมงไม่คิดเลยอย่างนั้น ความง่วงเหงาเหานอนฟังสับประงกสับประเงยก็ไม่มีเที่ยงกงอย่างนั้นนั่งอยู่อย่างนั้นเลยนั่นจึงเรียกว่าสมาธิแท้ เมื่อเราทำสมาธิอย่างนั้นได้เกิดความสงบแล้ว เราก็อย่าไปเสวยความสุขมาก ท่านจึงเรียกว่าติดสุขสุขเวทนา เมื่อเขาไปเสวยสุขเวทนามากเขาแล้วมันก็จะเกิด โกชัชชะ ตามมา คือความเกียจคร้าน ในขณะที่ใจสบายอย่างนั้น ยิ่งสบายมากเท่าไหร่ก็เกิดความเกียจคร้าน ใจอันนี้มันให้เกิดกิเลสขึ้นมาเองเกิดความเกียจคร้านไม่อยากนึกไม่อยากนึก ไม่อยากทำอะไรทั้งหมดนั่งดูเฉยๆอยู่อย่างนั้น นั่นสมาธิเกิดโกชัชชะความเกียจคร้าน เมื่อ โกชัชชะเกิดขึ้นแล้วทีนี้ไปทะความง่วงเหงาเอานอนมันจะตามเข้ามา โดยที่เราไม่รู้ตัว พอมากเข้ามากเข้าพอเดี๋ยวก็ง่วงนอน สมาธิเสียนี่ เมื่อสมาธิเสียก็ต้องไปเจริญใหม่ เนี่ยต้องแก้ตรงนี้ให้ตก การบำเพ็ญอยู่ตรงนี้สำคัญที่สุด พอได้สมาธิแล้ว เราก็ต้องไปพิจารณาขันธ์ห้า มีตาหูจมูกลิ้นกายของเรานี่ อะไรเป็นเราถามใจลงไป ไหนตัวเราแข้งขามือตีน หูตาจมูกลิ้นกาย แล้วก็ถามลงไปไหนตัวเราอ่ะ พระพุทธเจ้าแสดงว่าเนมะมะ เนตังมะมะนี่ไม่ใช่เรา ถามปัญจวัคคีย์ รูปังอนิจจังไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง เหล่านี้ไม่ใช่ตัวตน แล้วเราก็ต้องเอาคำสอนตัวนี้มาพิจารณา บ้าง เมื่อใจสงบแล้ว ถามไหนว่าตา ไหนไหนตาเรา แล้วมันก็ต้องโทรกลับมาอีกทีหนึ่ง นะ ไม่ใช่ถามตาเราแล้วก็ไปว่าตาเรามันไม่ได้ มันต้องกลับมาใครเป็นคนไปว่าตาเรา มันมาไปจากไหน ไอ้ตัวนั้นน่ะเป็นตัวสำคัญ ตัวที่มันบอกว่าตา แล้วที่มันรู้ตามไปแล้วใครเป็นคนว่าตาตัวนั้น มันเป็นตัวทัศนะตัวนั้นตัวสำคัญต้องจับเอาตัวนั้นให้ตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นการค้นคว้าเป็นนิพพิจารณา นี่เป็นหลักการใช้ปัญญาค้นคว้าแม้ที่เราจะค้นคว้าเป็นนิพพิจารณาขันธ์ห้าลงไปอย่างนี้ ใจแล้วก็ต้องนึกไปตามส่วนอวัยวะต่างๆนานาของร่างกายตัวนี้ แล้วเมื่อมันพิจารณาลงไปหมดแล้ว ยังมีอะไร แล้วตัวสุดท้าย ก็ใครว่าไม่มีอะไร คำว่าไม่มีอะไรมันมาจากไหนอ่ะ เราต้องสังเกตมาสิ ไหนใครว่าไม่มี เวลาที่จิตมันลงไปแล้วทำไมว่าไม่มี แล้วใครรู้ล่ะ ตัวของเรา ใครไม่รู้ แล้วสิ่งที่มันรู้มันจริงหรือเปล่า มันต้องถามกลับคืนมาอีกทีหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ การบำเพ็ญนี่ก็ต้องอาศัยการสังเกตพินิจพิจารณาท่านจะว่าให้ใช้ปัญญาค้นฟ้า ค้นแล้ว เปรียบเหมือนอย่างคนที่ตัดไม้ มาตัดไม้เลื่อยไม้ขาดแล้วเราอย่าไปแบกไม้อยู่ หรืออย่าไปแบก เลื่อยอยู่ไปแบกฝานอยู่แบกมีดอยู่ถือมีดกำมีดอยู่ เราก็ต้องรู้จักวางมีดวางเลื่อยวางขวานอันนั้น ตัวเราก็ไม่ได้ติดมีดติดฝานมือเราก็ไม่ติดมีดติดฝานนะ แล้วทีนี้มันยังเหลืออะไร มันต้องดูเข้ามาที่ใจเราตัวนั้นที่มันปล่อยวางตัวนั้นน่ะ มันไม่มีอะไร นั่น ตัวนั้นเป็นตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติมันก็ต้องมีทั้ง การเข้าไปสงบทั้งการเข้ามาพิจารณา แต่ว่าถึงหลักการที่สำคัญจริงแล้ว เราพิจารณากายไปอย่างนี้ลักษณะของปัญญาที่มันดี มันจะต้องพิจารณาไปได้ตลอดรอดฝั่ง ในขณะที่ดีจริงอย่างนั้นแล้ว นิวรณ์ทั้งหมดไม่มีเข้ามา นิวรณ์อดีตอนาคต ไม่มีทั้งหมด ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เข้า2 ชั่วโมงมันก็ไม่เข้า นะ อย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นปัญญา คนอยู่อย่างนั้น นั่นน่ะ แล้วถ้าจะว่ามันดีไม่ดีมันก็เป็นของปัจจตัง เพราะนั้นเราก็ต้องพยายามอย่าไปเสวยความสุข ติดนิ่งอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้สมาธิ มันนั่นมันเป็นสมาธิมันไม่ใช่ลักษณะของปัญญา นานเข้านานเข้าเท่าไหร่ก็ยิ่งขี้เกียจขี้คร้าน ความสับประงกสับประเงยง่วงเหงาเอานอนก็ตามเข้ามาตลอดเวลา สมาธิมันก็ไม่เกิดสมาธิมันก็เสื่อมหมด แต่พูดอย่างนี้คล้ายๆด่ากันนะ ก็หลวงตาอยากให้หลวงตาเทศก็ต้องบอกสอนหน่อยฮะ มันก็ต้องไปงั้นสอนให้รู้สึกตัว เราเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกัน ก็ต้องเตือนกันว่าสิ่งอันใดที่มันบกพร่องหรือสิ่งใดที่มันจะเกิดความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วตีให้มันชั่วลงมันเป็นงั้น หน้าที่เทศมันก็เทศเพื่อเหตุเพื่อผล เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อเป็นบุญกุศลของโยมกับผู้เทศด้วยมันเป็นงั้น เพราะฉะนั้น จึงว่าการบำเพ็ญเนี่ย ตัวนี้เราบำเพ็ญกันมาตั้งนมนานจนท่านพ่อสอนมาจนทั้งเสียไปในชีวิต แล้วก็มีคุณบุตรผู้สืบต่อมา เป็นงั้นท่านเจ้าคุณ เวลานี้ท่านเจ้าคุณก็แก่ลงแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับบ้านไปองค์อีก เดี๋ยวก็ต้องทำศพอีกนะว่านั่น เดี๋ยวก็อาจารย์ทอยองค์เป็นฮืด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 อยู่มันจะกลับบ้านเท่านั้นแหละ หลวงตาก็จะเอาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงว่าให้พวกญาติโยมอุตส่าห์นั่งภาวนาให้มันดีๆ ถ้าตายมันก็เป็นธรรมดาเราเกิดมาก็ต้องตายทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ตั้งใจภาวนา มันไม่ได้อะไรก็เอาพุทโธตัวเดียวอยู่นั่นน่ะว่ามันอยู่อย่างนั้นครึ่งชั่วโมง นะ อย่าให้มันไปคิดถึงบ้านถึงเรือนถึงข้าวถึงของถึงเงินถึงทอง เลือกสวนได้นาอย่าให้ไปคิดไป แล้วเดี๋ยวถ้าได้หัวใจนะมันจะไปไหนฮะ มึงจะดีพอกูเลย อย่างนี้มันก็ต้องสงบสิโยมฮะไม่เอาอย่างนั้นหล่อเลยแหละคิดพุทโธสองทีคิดไปถึงบ้านถึงเรือนถึงไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เสร็จอย่างนั้นอย่างนี้ใจจะสงบยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้บุญบุญก็ไม่ได้เลย ขาดทุน มาอยู่วัดแต่ หัวใจไปอยู่ที่บ้านมันเป็นอย่างนั้นมันก็ยาก เพราะนั้นเวลาเราเข้าวัดเข้าวาก็ต้องตั้งใจจริงๆบริกรรมพุทโธอยู่อย่างนั้น อย่าให้มันไป มึงไปแล้วเจ้าดื้อเจ้าด้านเจ้าเสือกด่ามันเข้ามึงอย่ากลับไปบ้านนี่กูจะมาอยู่วัด ต้องเอาอย่างนั้น แล้วมันก็จะเกิดความสงบสิโยม ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ต้องเกิดความสงบ อย่างนี้ แล้วมันจึงเกิดความสงบ ว่าไม่อย่างนั้น10 นาที20 นาที30ขึ้นไป ครึ่งชั่วโมง40 50ชั่วโมงหนึ่งบางคืนถือเนเทเช็คกันนี้ก็นั่งแต่เราอย่านั่งทั้งคืนต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ้างตัวนั้นถึงจะดี เพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยมันต้องความจริงจริงจังๆ ใจต้องสู้ใจต้องเด็ดเดี่ยว นั่ง2 ชั่วโมงไม่ออก ถ้าก็ออกก็ต้องอธิษฐานต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ได้2 ชั่วโมง สมาธิไม่ออกมือก็ไม่กลางออก ถ้าเราไม่ได้2 ชั่วโมงให้ฟ้าผ่าตาย นะ แผ่นดินสูบ ไฟไหม้ตายซะ น้ำท่วมตาย แต่ก่อนอาตมาเอาอย่างนี้ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพถ้าเราทำไม่ได้อย่างนั้นให้มันตายลงไปเลย มันก็ต้องอย่างนี้ นั่นแหละ อย่างนี้มันบังคับเราบังคับให้ทำ สร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศลเขาสร้างโลกสร้างสงสารสร้างจนกระทั่งแก่เฒ่าชราไม่ได้เอาไปสักแรงตายแล้ว ในชินโสพลมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน ไม่ได้เอาไปเลยตายไม่ได้ทำลงสักอัน เขาเผาหมดนะเหมือนกันเราก็เหมือนกันนะหากินหาอยู่จนตาแฉะตาหลังโกงหลังแข็งทุกอย่างทุกอย่างตายแล้วก็ไม่ได้เอาไปเลยเนี่ยคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่า เมื่อพวกโยมทั้งหลายได้มาบำเพ็ญ รักษาศีลอุโบสถ รักษาศีลห้า นุ่งเป็นผ้าขาวแม่ชี ชั่ว งานนี้ก็ยังดีนี่เรียกว่า มาเรามาสร้างประกอบการบุญการกุศลที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เหมือนเรา ที่ถูกเหงื่อถูกไคลที่มันสกปรกก็เอาสบู่สะสางให้ร่างกายสะอาด เหมือนเราเข้าวัดเข้าวาชำระจิตใจให้บริสุทธิ์หมดจดผ่องใส นั่นแหละก็เป็นทางบุญทางกุศลที่จะเกิดขึ้น แล้วบุญกุศลอันนี้ก็จะนำเราไปสู่ ยังปรโลกคือความสุข ในสัมปรายกภพ เอาละเท่านี้นะ พอแล้ว เดี๋ยวจะลาโยมกลับแล้วมันจะค่ำรถติด รถมารถติดแท้ๆอ๋อไม่ไหว ไม่รู้จะหลีกไปไหนถ้าห่อได้จะห่อไปซะเลย ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนิสาขลังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนสังกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชตินะโสยะถาสัพพิติโยวัชชันตุสัพพโลโค เวนัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเขเทคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสนิจังอุทาปจยโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลังภวะโตสัพพมังคลังรักขันโตสัพพเทวตา สมพุทธานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเตภวะโตสัพพมังคลังรักขันโตสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเตภวะโตสัพพมังคลังรักขันโตสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเตเอาให้สำเร็จสำเร็จทุกประการ